Bucha Khruth ขอพาทุกท่านมาเยี่ยมชมพุทธเทวสถาน สมเด็จพระพุฒาจารย์โต อำเภอศรีประจันต์ จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ซึ่งจะเป็นแหล่งรวบรวมรูปเคารพต่างๆ ที่ชาวไทยมีความนับถือค่ะ มีทั้งสมเด็จพระพุฒาจารย์โตองค์ใหญ่ ท้าวเวสสุวรรณปางนั่งที่มีขนาดใหญ่มากๆ รวมถึงมีทั้งองค์พญานาค องค์พระพิฆเนศ และองค์พญาครุฑที่มีกายสีแดง ปีกสีทอง งดงามมากๆเลยค่ะ ซึ่งประติมากรรมแต่ละแบบนั้นมีความงดงาม ถือเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่น่ามาเยี่ยมชมเลยนะคะ ฝากกดหัวใจ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง Bucha Khruth คลิปหน้า Bucha Khruth จะพาไปชมที่ใด ฝากติดตามด้วยนะคะ หรือท่าน